อะไรก็ได้
เปิดวงเปิดวงแล้วก็
มาแล้ว
อ่าเขาหนีปกติงั้นก็ไล่ปกติไล่ปกติ
เฮ้ย
ครับมีรถใครว่างให้ผมไปด้วยไหมครับตำรวจใหม่ครับ
ชิโร่เดี๋ยวมานั่งกับพี่
ได้ครับ
พี่แป๊บนึง
ธนาคารเนี่ยไล่ได้กี่ใบ
บอลเหรอ ไม่เจอแล้วนะเปิดเปิดดำธนาคาร
ได้ได้ไปนะไอ้สีดำอ่ะ
อันดำมันวาร์ปหายอะพี่
เลยธนาคารหนึ่งอะไปรอก็ได้ ทันทันทัน
ทานว่าไง
ทัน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  จะพังแล้ว อาร์ แปด คันที่งัดอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยอะไร
ลงจับเลยลงลงเลย แดกเลย ก่อนเออแล้วก็แดกเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
บัมได้แล้วทันนะ
ครับนี่หนูช่วยนะครับนี่ช่วยนะคะ
อ่าไม่ต้องครับ
โอ้ ไม่ใช่
นี้เราสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมไหมจะได้อธิบายให้ฟัง
ก็ ไม่ก็คือครับในในในจุดตรงนั้นอะคือ คนที่งัดไปอะเขาจะปล้นคนในแก๊งครับ ทีเนี้ยเขาก็เลยต้องมาช่วยครับใช่แล้วพอเข้ามาปุ๊บกลายเป็นว่าเออเขาต้องแบบเขาต้องช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเขาแบบเขาจะปล้นคนนี้ไป ใช่แต่เหมือนแบบได้ยินเสียงเสียงหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้แล้วเขาก็แบบอยู่ๆเขาก็แบบยกเลิกปล้นแล้วเขาก็วิ่งออกทีเนี้ยมันขึ้นว่าปล้นไปแล้วไงครับทีเนี้ยเราก็เลยไม่โอเคกับที่เขาปล้นที
อ๋อ
ฮะ
เนี้ยก็เลยให้คนน้องในแก๊งอ่ะก็เลยพอเห็น ปุ๊บ ก็เลยเข้า ก็เลยแบบ
ต้องต้อง
จะเข้ามานะครับ เข้ามาแบบช่วยบัมให้มันตกอะไรเงี้ยหรือหรือแบบไม่โอเคแบบก็คือจะเล่นนะครับ
โอเค
จะเล่นกับแก๊งนั้น
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ทีเนี้ยพอตำรวจเข้ามาปุ๊บ
อันนี้งั้นขอขอ
อ่ะมันเป็น story ต่อเนื่องครับ
ขอพูดต่อนะ
พอตำรวจเข้ามาปุ๊บ
ทีนี้มันมันมันเป็นเคสที่เขาปล้นถูกไหม
ก็กลายเป็นแบบนั้นเลย
แล้วเขาก็เลยหนีออกมา ตรงนั้นมันก็ขึ้นว่าคนนี้ปล้นเขาก็จับแล้ว แล้วเหมือนน้องเราใช่ไหมที่อยู่ในแก๊งอ่ะ เข้าไปบัมรถตำรวจอ่ะเขาก็แจ้งว่าอันนี้คือช่วยเหลือผู้ต้องหานะแต่เขาก็ไม่ยอมออก
คือคือน้องบัมรถตำรวจใช่ไหมครับ
เขาก็เลยต้อง
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายทั้งหมดให้ละกันเนาะเผื่อพี่สาวอาจจะฟังในมุม
เออน้อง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 เขามี GoPro อะครับแต่น้องเขาบอกว่าน้องเขาบัม
เออนั่น นั่นเอาได้
น้องน้องเขาบัมน้องเขาบอกว่าน้องเขาบัมรถผู้ต้องหาไม่ได้บัมรถตำรวจ
ได้ อ่าฟัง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 ก่อน อ่าฟังนี้ก่อนจะฟังไหมโอเคสถานการณ์ทั้งหมดเนาะที่พี่สาวบอกว่ามีเหตุการณ์นั้นก็คือเหตุการณ์แรกนะครับที่ตำรวจไปตรงนั้นคือมีเคสอ่าปล้นธนาคารเนาะพอเป็นเคสปล้นธนาคารตำรวจไปอยู่แล้วถูกต้อง
ทันทันทัน
ทานว่าไง
ทัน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  จะพังแล้วอาแปดคันที่งัดอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยอะไร
ลงจับเลยลงลงเลย แดกเลย ก่อนเออแล้วก็แดกเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
บัมได้แล้วทันแล้ว
ครับนี่หนูช่วยนะครับนี่ช่วยนะครับ
อ่าไม่ต้องครับ
โอ้ ไม่ใช่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
อย่าเฮ้ย
โหลครับตำรวจ ฮัลโหลครับขอคุยได้ไหมใครก็ได้สักคนหนึ่งขอคุยได้ไหม
ครับว่า
ต้องหาไปสอนอนะ
บัมบัมเรื่องอะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วตำรวจทำงานอยู่คุณจะเข้ามาทำไมอ่ะ
มันเป็น story ต่อเนื่องหรือเปล่า
อะไรนะพูดมึงอะไรมา
มันเตือนก็ได้ มั้งครับ มันต้องเตือนหรือเปล่า
อะไรหรือเปล่าโหล
ไม่ต้องเตือน พูดมากจัง
เตือนเลยเอาไอ้เหี้ยตำรวจ
อ้าว
พี่โลพี่โล
ไม่ตำรวจพูดงี้อ่ะ
พี่โลพี่โล
ฮัลโหลครับ
พี่ไข่บอลโลพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา
รบกวนรบกวนปลดล็อกแป๊บนึงนะ
เหี้ยอะไร
แป๊บขอคุยกับผบได้
เป็นเหี้ยอะไร
ผบอยู่ไหม
ข้างๆคุณเนี่ย
ผบอยู่ไหม ขอคุยกับผบได้ปะ ตอนนี้เลยพี่ครับรบกวนปล่อยหน่อยครับ
อันนี้
พี่หลงพี่หลงพี่หลง
บอกไปลูกเรียก บอกว่าลูกถามหาครับ
เอาแล้ว
ตลอจับพี่ผมทำไมครับ
จับแล้วอ่ะคืออะไร
แค่บอกว่าลูกถามหา
เตือนไอ้เหี้ยมาจับกูทำครัวอะไรไอ้สัตว์
ป้า
เงียบทำครัวอะไรไอ้สัตว์มึงพูดดิมึงพูดตอน
เออสี่แปดลงรถให้หน่อยเดี๋ยวเอาลงรถเอาใส่รถให้
ได้พี่ได้ได้
ลงรถแป๊บนึงจะเอาใส่รถ
ไม่ไม่ไม่เอารถมาตรงนี้แล้วลงรถ
เหี้ย ควายมึงบ้าน
โหลครับ
สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก่
ปลดล็อกมือหน่อยได้ไหม มึงเอากูลงรถหน่อยก็ได้มั้งครับตลอ อันนี้คือเคลียร์นะ มันจำเป็นต้องจับเลยเหรอ
อันนี้เขาจับข้อหาอะไร
ไม่เข้าใจเหมือนกันครับพี่
อ้าวคืออะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้ โหลครับ พี่ตลอ อันนี้คือมีเรื่องอะไรเหรอ งง คือไม่เตือนด้วยเหรอ ก็บัมไงครับ ก็พวกหนูเล่นกันอยู่ก็เพื่อนพวกหนูเล่นกันอยู่ครับ ปลดล็อกมือก็ได้ครับ ไม่ได้วิ่งหนีหรอก
ไม่ไม่แล้วรถพี่อยู่ไหนอะ
ปลดล็อกมือหน่อยครับ
ช่วยเหลือไหมครับ เสร็จจากรีเบลแล้ว
นะครับอย่าฟัดไอจอนอย่าพูดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ่อคนนั้นสลับเบาะตอนใส่กุญแจมือด้วยนะ
แล้วครับนี่ขับรถผู้ต้องหามาด้วยได้ได้เหรอครับเนี่ย
ได้สิครับรถมันติดคดีอะ
รถกูก็รถกูไอ้สัตว์ขับหาคุยอะไรไอ้สัตว์
อุ้ยพูดให้ครบดิเมื่อกี้
เป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไร
น้องน้องพอแล้วบิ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 วฟังกูบิวพอบิวบิว
อะไรไอ้สัตว์
บิวฟังกูบิวโหล
พูดให้ครบพูดให้ครบ
ไอ้ควายไอ้สัตว์
ครบ
บิว
หน้าตาก็ปะลักไอ้เหี้ย
บิวพอแล้วบิวเอ้ยไอจอนจอน
หวยรับไม่ได้ก็ออกออกตำรวจมาไอ้สัตว์
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรปล่อย
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยควย
ไม่ รอพร้อมไม่รอคนรอพร้อมรอคนรอพร้อมพอแล้วรอคนรอพร้อมแค่นั้นแหละ
ครับ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องด่า
เอ่อพี่มุชีป่ะพี่
ไม่ต้องด่า
ที่จับผู้หญิงมาผู้หญิงอ๋อ
แล้วก็
ได้ได้
กลับทำคดีหมด
ฮัลโหลครับ อันนี้คือเราจะไอแจ้งใบสลับเบาะอะไรใช่ไหม โอเคครับ เบื้องต้นนี่พี่ลงไปตักเตือนให้แล้วไง แล้วแล้วก็แบบตอนแรกคุยกันก็คือยังไม่ ก็คือแบบว่าเดี๋ยว จะมีการตักเตือนก่อน
ลูก้า
ตักเตือนเรื่องอะไรอะครับ
ก็เข้าใจเข้าใจเป็นกฎใช่อยู่ในกฎครับ แต่เราก็เป็นสอรี่คอมมูก็หย่อนหย่อนกันไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีรอบหน้าก็แจ้งไปเลยครับเดี๋ยวเอาใบให้เลย
แล้วที่ เขาด่าผมอะ
ก็ลงไปให้แล้วไงครับ
ฮะ
ให้ไปแล้วครับ
เขาก็ไม่โดนแดงนี่ทำไมไม่เตือนเขาเป็นอีกใบหนึ่งไปเลยอ่ะ
อ่าเอาสูบอยากได้ใบเลยใช่ไหมก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าขอให้อารมณ์มารวยไว้ก่อนไงครับก็ถ้ามีรอบหน้าอีกก็จะลงใบให้เลยอะไรเงี้ย
เป็นใบเพราะว่าการกระทำเขาอ่ะ มันมากกว่าไอ้สิ่งนั้นอีกนะ ใช่ เขาด่าผมยันข้ามประเทศเลยนะ ก็คือผมก็ไม่รู้นะ อยู่ดีเขาก็ด่านั้น แล้วก็ไอการสลับเบาะตรงนั้นอะผมอยากบอกว่า ไอครั้งแรกอะผมไม่อะไรหรอกเก็ตปะเออแต่แป๊บนึงก็คือจะบอกว่าไอ้ครั้งแรกอะผมเข้าใจกวนตีนอ่ะผมก็ยิงล่วงลงมา แล้วก็รอบสองอ่ะผมก็อ่ะผมเอาเขาขึ้นใหม่ดูจากคลิปเลยนะเอาเขาขึ้นใหม่แล้วผมก็อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งถูกต้องไหมกำลังจะเปิด
โอเคครับผมผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
อ่ะ กำลังจะเปิดรถแล้วเสร็จเนี้ยเพื่อนเขาก็มาแทน
คือเข้าเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วก็คือผมผมพิจารณาแล้วครับคือเขามีความผิดโอเคแต่ว่าคือ
อืมนั่นแหละ ใช่ถูกต้องใช่
คือก็แค่แบบแต่ผมอะอยากให้อารมณ์มารวยแค่นั้นเองครับก็คือตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวให้อารมณ์มารวยไปก่อน
ใช่ผม ถ้าไม่ถึงใบแดงอ่ะผมให้ใบส้มได้ไม่มีปัญหา
จะได้เล่นกันสนุกสนุก
แต่ถ้าเขา ถ้า ถ้าสมมุติว่าไม่ยอมแบบเนี้ยผมก็มองว่าเขาก็อย่างเงี้ยแหละ เข้าใจนะว่ามันมีผลต่อแก๊งอะไรอย่างนั้นแต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะทำอ่ะมันไม่ได้มันก็แค่ใบส้มถูกต้องไหมอ่ะถ้าเขาโดนใบนี้ไง
โอเคโอเคโทษโทษทีครับพอดีผมลงมาจากเตือนเขาแล้วแล้วก็ พูดไปแล้วว่าแบบถ้ามีรอบหน้าผมจะให้ใบเขาก็เลยแบบ คือตอนนี้ผมไม่ได้ให้เขาเลยครับแล้วก็พูดไปแล้วด้วยก็เลยกลับคำไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเป็นอย่างนี้ก่อนได้ไหม
อ่าแล้วทำไมไม่ถามพวกผมอ่ะ
อ่าผมก็เป็นก็ผมคือเบื้องต้นเรารับเรื่องมาแล้ว คือเรา จากการที่ดูแอดมินดูมาแล้วก็คือแค่อยากให้อารมณ์รวยก่อนครับก็คือแค่นั้นเองครับ
อืม ถ้างั้นผมในกรณีเนี่ยถ้าผมจะโดนใบแดง ผมก็เอาไว้สุดแล้วไปขอแอดมินอารมณ์อร่วยได้บ้างไหม
อ่ะอันนี้มันอันนี้มันเคสนี้มันเพิ่งเกิดนะครับกรณีอะผมก็เลย
อ่า
แค่แบบบอกไปเป็นตัวอย่างเฉยๆก็นี่เราได้ปรับเปลี่ยนอะไรกัน
นั่นแหละผมเลยถามนาย ผมเลยถามกรณี
ก็เอาง่ายๆก็คือ คือถ้าเขาแบบเราก่อนหรือทำอะไรผิดก่อนต่อจากนี้ก็คือเราก็ถ่ายหลักฐานแล้วก็ อันนี้ได้เลยครับ ไม่ก็รู้แล้วไงครับเรื่องนี้แต่คือตัดสินใจไปแล้วไงครับ
ตัดสินใจแต่ว่าในกฎมันเขียนพื้นฐานเป็นใบเหลืองนี่ ถูกต้องไหมอ่ะถ้าสมมติในกรณีเนี้ยพี่ชายในในกฎ อ่าใช่ขั้นตักเตือนถึงใบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยผมยังเข้าใจแต่ในกฎมันเป็นใบเหลืองซึ่งตรงเนี้ยมองว่าอ่ะคุณลงไปตักเตือนเขาแปลว่าผมมารุมมารวยให้เขาแทนเหรอมันไม่ถูกต้องเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเยอะนะไม่ใช่มันน้อยนะ มัน เออใช่ ใช่ถ้าวันแรกที่แจ้งไปแล้วแจ้งมาว่าอันเนี้ยคู่กรณีขอไกล่เกลี่ยได้ไหมอ่ะผมก็ยินดีคุยนะ แต่ว่านี่ผ่านมา สามวันเกือบสามวันแล้วปะเออเกือบสามวันแล้วก็ไม่ได้คำตอบมาได้คำตอบแบบนี้ผมก็เหมือนเราแล้วนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ คือผมไม่ได้เป็นคนรับเรื่องครับตอนนั้นผมก็เลยไม่ได้แบบดู
อ่าแล้ว นายกคนไหนเป็นคนรับเนี่ยครับ
ทำงานคือทำงานเหมือนกันแต่ว่าเราที่เราคุยกันนะก็คือแบบเห็นว่ามันแบบบางอย่างมันมันยังเอ่อยังโอเคอะไรเงี้ยครับคือให้ใบไปหนึ่งใบใช่ไหมแล้วก็เหตุการณ์นี้มันก็เพิ่งเกิดแล้วก็เออลองตักเตือนไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับเผื่อถ้าเขาต้องอีกแล้วก็ไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับค่อยเพิ่มบทแรงขึ้น
เอากฎมันมีอยู่แล้วฮะกฎ
รู้รู้ว่ามีกฎอยู่แล้วครับรู้ครับ
อ่าเข้าใจให้กฎอยู่แล้วโทษมันชัดเจนอยู่แล้ว
เลิกเถียงกัน
ถูกต้องมาผมก็แค่นี้เฉยๆแล้วสุดท้ายอ่ะผมก็เลยย้อนกลับใน
พี่ไปดูอะไรให้หน่อยพี่ ไปดูไอ้คนตกแมปให้ก่อน
ผมก็เลยย้อนกลับในกรณีที่ว่าอ่ะถ้าผมเนี่ยผมเอาบ้างผมไม่สนโลกด้วยผมยอมถึงใบแดงด้วยแล้วผมก็มาใช้ทฤษฎีเดียวกันว่าอันเนี้ยเตือนได้ไหมครับผมไม่รู้ใช่ถามจริงผมอ่ะไอไอเรื่องด่ามันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่สุดท้ายไอ้เนี่ยน้องตำรวจที่คนอื่นไอ้น้องคนอื่นที่มันโดนด้วยอ่ะคิดว่าน้องเขาอยากเล่นกับไอ้คนนั้นอีกเหรอหรือยังมองว่าเอ้ยเขายังเป็นผลประโยชน์ต่อเซิร์ฟแล้วผมเข้าใจนะในเรื่องของผลประโยชน์กับความถูกต้องอ่ะมันมันมันต้องควบคู่กันผมเข้าใจแต่ตอนเนี้ยคือคุณกำลังที่จะให้ฝั่งนู้นมากกว่าทั้งๆที่เขาเป็นคนผิดถ้าวันแรกทักมาเลยเนี่ยคู่กรณีขอไกล่เกลี่ยครับผมก็ยินดีคุยนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอ่ะถูกต้องไหมอ้าว
ตลอโดนใบจากบัฟจากกิจกรรม ยังไม่เห็นเลยว่าพูดตรงไหนทำผิดอะไร แต่โดนไปแล้วนะ แล้วก็โดนปรับแล้วทำไมไม่เห็นอารมณ์อร่วยให้เลย ถ้าคุณบอกว่ากฎไม่ไม่มีชัดเจนอ่าในห้องพูดคุยที่คุณลงไว้ว่าบัฟในกิจกรรมใบเหลืองกันหนึ่งล้านอ่ะน้องก็ยอมโดนปกติ แต่ของเราอ่าการกระทำผิดชัดเจน มีคลิปหลักฐานชัดเจน มีโทษใบเหลืองชัดเจน แต่คุณบอกว่าอารมณ์อร่วย แต่ของตลอยังไม่เห็นแม้กระทั่งความผิดตัวเองเลย แต่คุณให้ไปแล้วอะมันหมายความว่าไหนมันแบบ
ตอรอคนไหนครับนี่
ชื่อบี
บีไหมครับ ที่โดนบัฟในกิจกรรมอะครับ
แต่เขาออกไปแล้ว
เอา
ออกตำรวจแล้วใช่ไหมออกแล้ว
แล้วแล้ว
ใช่ใช่นั่นแหละก็สุดท้ายน้องก็โดน
ไม่ใช่ไงไอ้อาจจะฟังผมนะ อันเนี้ยมันแค่สลับเบาะเราก็ทำไมไม่เตือนเขาก่อนอะ
อืม
ฮะ
ตายอ่ะ
ได้เตือนเขาไหม
โอ้โหผมยิงลงเตือนสองรอบสามรอบตรงนั้นไม่ถือว่าเป็นการเตือนเหรอเขาจงใจหรือเปล่า
คุณได้พูดไหมว่าเอ้ยคุณสลับเบาะทำไมครับ พูดหรือเปล่า
ในกฎมีให้ผมเตือนไหม
เดี๋ยวมันจะเขียนให้เนี่ยครับ
อ้าวแปลว่ายังไม่มีแปลว่าเขาก็ต้องโดนดิ
ถ้าเกิดว่าสับตอนแรกนี่คือก็ไม่โดนเหรอครับ
ก็อยากให้เตือนกันไปก่อนไงมันไม่
ใช่
มันไม่ใช่ roleplay หรอเราจะไปซีเรียสทำไมเยอะแยะ
เข้าใจ ซีเรียสทำไมแปลว่าถ้าตำรวจด่ากลับนี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะโอเคไหม
อยากอะไรอะครับ คุณ
ตำรวจโดนตีตาย ทำยังไงต่อเขาใช้บั๊กเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าทำไมต้องเตือนนะครับ ถูกต้องไหมอ่ะ